กว้างแคบแตกต่างด้วยบาปบุญเมื่อคุณจากอรุณหมุนฝูงดาวเคลื่อนสูงสุดก้าวเลื่อนลับหายไปในเพลิงว่าใจตัวเองนับลมหายใจซ้ำวนไปในกายช้ำแต่ใจชิวแจกเพลงแบบใบปลิวนะกับสิ่งที่แบกเองสลักบนกิ่งล้นไม่ได้แอบเต็มค้นสิ่งที่ปรุงแต่งแปลกปลอมแมงแบบพลุนมันยังไม่คมแม้พ่นแรปจนแสบคอแบกจอมือถือดึงจิตสู่สะดือไม่มีกูถูกมึงผิดละเมอฝันดิบสุขหันผิดถูกกว่าจะหายจากดิดอยู่สยายปีกขู่คือความหมายว่ายังมีค่ารอเกิดตายเวียนวนกดอาไกที่เคคิวให้ไม่ใช่เปียโนไล่เรียงกลอนเหมือนจัดไพ่เตรียมลงไปในป่าด้วยเสือภูเขาหรือแมวบ้านกูทำเพลงเพื่อพยายามฝ่าแนวต้านในใจข้ามไปยังทางที่ไม่เคยทำได้มันไม่ง่ายเลยถ้าไม่ได้ลองล้มร่วงกว่าจะพ้นช่วงรีบอัดรั่วตันควบรวมแตกบวมแห้งสำรวมแยกจิต